เอาเลยครับผมทุกคนครับอยู่กันใน map Demon Soul นี่ครับผมเพลงแบบลิขสิทธิ์แน่นอนนะทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่บวกกันทาง cutscene เลยเหรอเนี่ยแบบนี้เป็นแบบใหม่นะผมรู้สึกว่าเป็นแบบใหม่นะก็น่าจะแบบเฮ้ยน่าเล่นนะทุกคนทำไปเล่นไปโอเคใครอยากเล่นลิงก์อยู่ใต้ description แล้วอย่าเพิ่งไปดูความฮาของคลิปนี้ก่อนนะครับผมโอเคเดี๋ยวรอโหลดแป๊บนึงไหนโหลด Data ซะนานเลย มาแล้วทุกคนครับนี่อุ้ยให้เราเลือกแบบว่าจะเป็นอสูรหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนักล่าอสูรนะครับผมเอ้ยเราเลือกนักล่าอสูรนะไปอ๋อเป็น high เลยนะครับผมช็อตนี้ต้อง high แล้วนะครับโอเคอุ้ยผมมาให้เลือกเลยเหรออ๋อว่าเป็นตัวนี้ตัวนี้โอเคอันนี้คืออะไรอ่ะฮะคืออะไรพ่อหนุ่ม quest เหรออันนี้คืออะไรโหยเคมี lucky ว่ะสักทีเถอะวะ สักทีเถอะมา 1% โอ้โหสายอีโอ้โหเฮ้ยถือว่าไม่โอเค <laughs> ถือว่าไม่โอเคโอ้มันเปลี่ยนตัวละครได้นะทุกคนครับอ๋อนี่ไงเป็นเซนอิสึโอเคอันนี้คือให้เราไปฝั่งนู้นใช่ไหมโอเคแปะแปะแปะอุ้ยทุกคนผมอยากเปลี่ยนตัวมากอ๋อเซนอิสึมันระดับ rare นะครับผมแต่ถ้าเป็นทันจิโร่แบบโอ้โหเชี่ยนี่มันเผาพระเอกชัดๆเลยปะเนี่ยทันจิโร่ common เฉยเลยว่ะ What the fuck นะครับผมโอเคฮะเหมือนเราต้องไปฟาร์มตรงนี้หรือเปล่าเฮ้ยเซนอิสึนอนอยู่ด้วย โอ้โหเข้าโซนนี้แบบนอนเลยนอนอยู่ด้วยนะครับผมโอเคฮะชวิ่ง อ๋ออุ้ยเอฟเฟกต์สวยนะคุณทำไปเล่นนะผมป้องกันได้ไหม ไม่ได้ตัว Q สิ เฮ้ยโหนี่มันอลังการจะจัด <laughs> อ๋อถ้าเราข้ามก็จะได้ soul มานะทุกคนครับอันนี้คือ soul ปะรู้สึกว่าคือ soul นะใช่ไหมก้อน soul นะครับผมก้อนดวงวิญญาณ เดี๋ยวไปคนถือว่า concept ใช้ได้นะทำไปเล่นนะครับผมโอเคอุ้ยมีไปเมืองอื่นด้วยนะทุกคนโอ้มี auto นี้แน่นอนนี่ผมว่าแล้วนะครับผม error <laughs> หยอกเล่น auto มันน่าจะเป็นทางด้านของ game pass หรือเปล่าน่าจะเป็น game pass นะครับผมโอเค ผมเก็บ soul ตรงนี้ได้ไหมเนี่ยต้องเดินเก็บเหรออ๋อต้องเดินเก็บผมไม่ได้เก็บวะเนี่ยต้องเดินเก็บชึบชึบชึบโอเค skill ใส่แม่ง เอฟเฟกต์เทพนะแต่มันไม่ได้เก่งรู้สึกว่ามันพุ่งไกลกว่านี้หรือเปล่า <laughs> รู้สึกว่ามันต้องพุ่งไกลกว่านี้ดิพ่อหนุ่มอันนี้ตัวอะไรอ๋อนี่ตัวปลาบอลไง มาดิพ่อหนุ่มมันไม่สู้อะไรเลยวะนี่มันยืนโง่ๆเราตีเลยนะ โอ้โหมันโคตรมันครับการต่อสู้นี่มันอะไรกันการต่อสู้นี่มันดุเดือดมากครับทุกคนครับโอ้โหผมฟันแล้วฟันอีกเขาไม่ตอบโต้ผมเลยนะเขานิ่งนะเนี่ยเห็นไหมชึบ ไปตัวนี้มันถึกจังวะเลือด 3,000 ถึกเกินน่าจะเป็นแบบแนว Simulator วะนะดูทรงอะ <laughs> Demon Simulator งั้นเหรอพ่อหนุ่มตรงนี้มีเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่มันหน้าคุ้นๆนี่มันหน้าโหลเหมือนกันชินเลยวะทุกคน <laughs> เกมดีคุณภาพดีพ่อหนุ่ม ผมมีซื้อด้วยเฮ้ยเดี๋ยวนะทันจิโร่ดับสีอ๋อไม่เป็นทันจิโร่ดับสีม่วงนะครับผมทุกคนครับทางด้านของทันจิโร่ก็199 Robux อุ้ยแพงนะครับผมแล้วก็มีน่าจะเป็นอาคาสะนะครับผม800 Robux ก็ใช้ได้นะไม่ได้แพงไม่ได้แพงก็เฮียแล้วแพงอยู่นะครับผมโอเคอุ้ยโซไม่ได้แพงนะแพงป่าวะโอเคเราก็มาตรงนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มาตรงนี้ อ๋อมา spin อ๋อเครื่องกดตัว Q เหรออ๋อมันก็จะเสีย soul นะครับเราเปิดได้ตัวอะไร โอ้โหทุกคนนี่มันเกมกาชาแบบ เฮ้ยกาชาดีอ่ะแต่กูได้เกลือกันไม่เป็นไรแต่ว่าเฮ้ยเกมดีนะเว้ยมันเป็นเกมกาชาเฮ้ย What the fuck ได้ตัวเฮ้ยได้ตัว 6% เฮ้ยสวยโอ้โหเดี๋ยวเหี้ยอากาศา 0.1 เอาไงวะน่ะเฮ้ยมันเป็นเกมกาชาดีนะครับทุกคนครับเนี่ยเห็นปะมันแบบกดตัว Q แล้วมันก็อัญเชิญออกมาอุ้ยเชี่ยเกมดีนี่ว่ะโอเคเราว่าเราเปลี่ยนตัวเป็นคณะของชิโนบุเลยนะครับผมทุกคนอุ้ยชิโนบุนางเก่งนะโอเคเป็นเสาหลักเลยนะครับผมเปิดมาดวงดีขนาดนี้ทุกคนครับช็อตนี้ยังไงดูชิโนบุโอ้โหดูท่าดาบซะก่อนนะครับผมดาบของนางนี่แบบดาบดอกไม้นะครับปราณของนางนี่คือปราณดอกไม้หรือเปล่านะครับเฮ้ยปานพิษดิน่าจะใช่ปานพิษปานพิษโอเคลองตีดู มันก็พอๆกันไม่ใช่หรอ <laughs> อุ้ยแต่เอฟเฟกต์สวยนะกดตัว Q ดูครับทุกคน โอ้แรงกว่าอันนี้แรงกว่าเป็นการแบบว่า อะไรใครเขาปั่นในทันจิโร่ <laughs> ตกใจหมดเลยโอเคเก็บ soul ก่อนเนี่ยทุกคนครับเราอัพตัวละครได้ไหมรู้สึกว่าตัวละครมันงงแงงไงไม่รู้ว่าการตีแต่ละอย่าง โอ้โหแต่แม่งตัว Q เท่จริงเนี่ยครับทุกคนอ๋อนี่ไงมีท่าของเลเวลด้วยเราต้องอัพเลเวลนะครับผมไปชินบุเราต้องอัพเลเวลนะครับอัพเลเวลยังไงเอ่ยชินบุ อัพไม่ได้แฮะรู้สึกว่าเลเวลจะขึ้นเองหรือเปล่าแต่ว่าไม่น่าขึ้นเองนะระดับ epic ตี170นะครับผมถ้าเปรียบเทียบกับตัวนี้โอ้ตีห่างกัน50เลยโอเคมาเดี๋ยวไปหาที่อัพเลเวลก่อนนะครับคนดูอันนี้คืออะไรอ่ะกล่องเปิดได้หรือเปล่าอ๋อโค้ดอ๋อใส่โค้ดแป๊บนึงนะ โอเคทุกคนอันนี้คือโค้ดนะครับผมสามารถใส่ตามได้เลยนะทุกคนนี่โอเคปุ๊บ ว้าวว้าวเหมือนจะได้ที่บวกตัวละครหรือเปล่าหรือว่ายังไงตะไบฟึบ โอเค 5,000 อุ้ยเชี่ยสุ่มได้ยาวๆเมื่อกี้ผมสุ่มไปไม่กี่รอบเองนะมันมีคนมีชินบุมาเราด้วยเฮ้ยแจกตัวด้วยนะครับผมเป็นตัว welcome นะฮะได้ตัวรุยหรือเปล่าวิดีว่ะดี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 อันนี้ดีเลยโอ้โหยัดเคเดี๋ยวนะได้ทันจิโร่มา3ตัวอ๋อการขึ้นเลเวลคือเราต้องสุ่มได้ซ้ำทันจิโร่3ตัวมันก็ต้องแรงกว่าชินบุสิโอ้โหแม่งแจกทันจิโร่ What the fuck โอ้โหแจกทันจิโร่อย่างงี้หมดหนุกเลยโอเคทุกคนไม่เป็นไรฮะเราได้ทั้งของ boost คูณ2ด้วยนะทุกคนทำไปเล่นนะทันจิโร่เฮ้ย อ๋อทันจิโร่ร่างอันนี้ครับทุกคนเป็นร่าง ปานตะวันนะครับผมคามูระเดนนะครับถือว่าเท่นะลองตัว Q ดูนะครับผมดูการปั่นชวิง เนี่ยโคตรแรงนะครับผมปั่นไปชุบชุบว่าแต่ผมจะไปเมืองอื่นนี่ต้องทำไงอ่ะคนดูว้ามีการแบบ lucky โอ้มีโชค lucky ให้ด้วยดูว่าอุ้ยดีว่ะไปเมืองอื่น RU โอเค teleport ไปนะครับผมโอ้ตรงนี้มีบอสอากาศะแม่งตีกันเต็มเลยโอ้โหตีด้วยพนมเชียเลือดล้านกว่าไหวปะเนี่ยโอเคโอเคโอ้ดีว่ะมีทางด้านของขวามือครับผมเป็นการบอกสกอร์ว่าใครทำ damage ได้เยอะสุดอะไรทำนองนี้ นะครับผมโอเคโอเคโอเคปั่นไปต่อ Damage เราต้องทำไม่ได้นะครับผมรู้สึกว่าถ้า damage เยอะก็จะได้ทั้งของ item ของต่างๆเยอะด้วยนะครับผมโอเคเรามีคูณ2อยู่ถ้า ได้ค่าบอสตัวนี้น่าจะโอเคนะถ้าได้ค่าบอสตัวนี้น่าจะเฟี้ยวเลยนะครับผมมีคูณ2อยู่นะครับผมดูโอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปตีบอสตัวนี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนฮะ แม่ยืนนิ่งๆให้ตีเลยมูซันเอ้ยไม่ใช่ดิบอสมูซันไม่ใช่หรอไม่ใช่อากาศะเปิดมาอากาศะเฉยเลยคืออะไรวะรู้สึกว่าจะมี warp ที่เดียวนะครับผม ก็คือ warp ไปหามูซัน นะครับแล้วก็ warp กลับไปนะครับผมประมาณนี้นะครับ มีตัวอะไรบ้างนะมีทั้งของอสูรนะครับผมในสโกะเต็มเลยแล้วก็มีทันจิโร่มี เขาเรียกว่าอะไรเซริสึด้วยนะครับผมทุกคนมีชิโนบุไหมไม่มีฮะไม่มีเอ้ยมีหนึ่งตัว นะครับผมโอเคตอนนี้บอสใกล้ตายละเราก็ตีไปเรื่อยก่อนเนี่ยคนดูเอาจริงป่ะเปิด auto click แบบ easy มากกว่านะผมเปิด auto click ได้ไหมเอ้า ผมลบไปแล้วเหรอ auto click อ่ะช่างแม่งนะครับผมไม่เป็นไร ตีต่อแล้ววะ แม่งมอสมูซันนี่แม่งอย่างถึกเลยเฮ้ยเอ้ย โอเคคนดูตอนนี้คือ damage เราไม่ได้เขาเลยนะเฮ้ยแต่อย่างน้อยก็ติด top 9นะมีดาวคน damage น้อยกว่าเราอีกไม่เป็นไรเว้ยทุกคนอันนี้ขนาดทันจิโร่เลเวล3นะแล้วคือคุณอย่าลืมนะครับการที่จะขึ้นเลเวลน่าจะต้องสุ่มได้ตัวซ้ำนะครับผมเป็นอะไรที่แบบโอ้โหเฮียถามจริงแม่งโคตรเด็กเกลืออะไรบอกเลย up ตัวแต่ละทีนะเฮ้ยแต่ผมว่าไม่น่าใช่ว่ะถ้าได้ตัวซ้ำน่าจะเอาไปเลเวลแต่ว่ามันน่าจะมีวิธี up level แบบอื่นสิใช่ไหมเพราะว่าถ้าแบบเลเวลแบบมันเพิ่มโดยการได้ตัวละครซ้ำมาผมว่าแม่งยากไปนะ เพราะว่าแม่ง skill ก็เนี่ย50เลเวลเนี่ยนะครับผมคนดู ปั่นไปหนึ่งทีโอเคไหวอยู่ไหวอยู่นี่ครับผมช่วงตีหน่อยพ่อหนุ่มดูว่ามี2ทันจิโร่เนี่ยผม double ทันจิโร่นะครับผมก็นะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่อยากเล่นแบบนี้ก็รีบไปใช้โค้ดกันเลยทุกคน เพราะว่าโค้ดของเขาเนี่ยค่อนข้างดีนะทันจิโร่ตัว epic นะได้ทั้ง3ตัวนะครับผมถือว่าโอเคเลยนะครับโอเคตอนนี้บอสใกล้ตายแล้วนะฮะคนดูผมหวังว่า damage เราจะถึงแสนนะไม่ถึงแหละไม่น่าถึงหรอกโอ้โหแต่ว่าค่าต่างๆอีก3เอง ทุกอีก3อันเองนะครับผม ตายว้าวได้มา 5,000 นะครับผมคูณ2เข้าไปอีกนะฮะโอเคโอเคถือว่าไม่ได้แย่เราไม่ได้แย่มากนะครับโอเค โอเค warp กลับกันเลยนะครับผมโอเคเรามาสุ่มคูณ2กันดีกว่า lucky ด้วย auto สุ่มไหมสุ่มธรรมดาไปนะครับผม บงมาเลยทันจิโร่ ตัวกาก <laughs> ตัวกาก โอเค อีกทีไปอุ้ยเนสโกะไม่เคยได้แต่ถือว่าไม่ได้แย่นะครับผมถือว่าคอลเลคชันอยู่นะครับโอ้โหแต่แม่งคือถ้าได้จาก Legendary มาคือ Legendary ขึ้นเน่ะทุกคนเข้าใจป่ะคือมัน 0% น่ะเฮียมาผม auto สุ่มแล้วนะครับผมคุณดูมาลุ้นกันเลยโอเคมาครับผมช็อตนี้ยังไง โบะ ยังไม่มาอีกทันจิโร่อย่างน้อยก็ขอเป็นแบบทันจิโร่แบบ epic ได้ไหมขอแบบ epic เถอะโอ้โหเชี่ยทันจิโร่แบบตัวกากมาหลายตัวแล้วอ่ะ เฮ้ยมาเหี้ยเลยโงโคไอสัตว์มาดิ เฮ้ยเลยโงคูคนดูไอ้เหี้ยเฮ้ยมันออกง่ายยังวะ เฮ้ยเล่นโงคุแม่งโคตร so easy ผมบอกเลยเฮียดีนะแม่งมีแต้ม lucky นะครับผมเฮ้ยลิงโงคุอีกตัวได้ไหมอีกตัวนี้จะเป็นอะไรที่แบบ perfect เลยนะ อีกตัวไปนะครับผมขอเป็นอากาศะเลยนะครับไม่พูดเยอะเจ็บคอนะ อุ้ยเชื่อแต่เดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวโอ้โหชิโนบุโอเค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 ดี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 เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้แต้ม lucky เราใกล้หมดแล้วว่ะคนดูจะสุ่มเกลือของจริงว่ะเกมนี้แม่งสุ่มเกลือโอเคแสงสีม่วงชิโนบุโอเคผมสังเกตว่าเขาจะมีประกายแสงให้เป็นสีขาวๆแล้วก็จะเป็นด้านของ common กับ rare แล้วถ้าเป็นสีม่วงเนี่ยจะเป็น epic สีส้มนี่คือเป็น legendary โอ้โหเชี่ยแม่งแล้วผมสุ่มแม่งดีนะเว้ย โอเคลุ้นต่อนะครับผมตอนนี้ไม่มีอะไรแบบว่ายังไม่มีอะไรทำให้เราตื่นเต้นมากถ้าเรื่องของแสงก็ไม่มีนะครับผมโอเคอันนี้ยังเบาอยู่ยังเบาอยู่ยังอุ้ย lucky กันหมดนะมาหน่อยเร็ว lucky กันหมดแล้วโอ้โหเชี่ย มาตัวหนึ่งแล้วหายเลยว่ะอ๋อมีหน้าของการันตี legendary อยู่ตรงนี้นะครับผมรู้สึกว่าเมื่อกี้ผมได้การันตีปะผมได้การันตีแล้วเหรอเมื่อกี้ไม่ได้นะไม่ใช่การันตีนะเมื่อกี้โอเค lucky คูณ2หมดแล้วนะครับผมไปแล้วแต้มแต่ละอันนั่งแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรื่อยๆยาวๆนะครับผมจนกว่าแต้มเราจะหมดเนี่ย โอ้โหแม่งไม่มาจริงว่ะเดี๋ยว move ออกมา <laughs> move ก่อนเฮ้ย เมื่อกี้ได้ตัวนี้อ่ะเอ้ยมันชื่ออ๋อเล่นเลงโงคุเอ้ยเลงโงคุนะวุนมันใช่เล่นที่ไหนล่ะ เนี่ยเลงโงคุนะครับผมดูซิ damage ของพี่แกเท่าไหร่190ทันจิโร่เลเวล7 damage 274เฮ้ยกูท้อกับเกมนี้จริงๆเลยมัน up เวลไงวะเนี่ยอันนี้มันไม่ใช่อ่ะ up เวลไงวะใครรู้วิธี up เวลบอกผมด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่ะ up เวลไงอ่ะตรงนี้หรือเปล่าไม่ใช่แฮะ ตรงไหนอ่ะคนดูเขา up เวลไงอ่ะ โอเคเดี๋ยวมาลอง skill ก่อนก็ได้ครับทุกคนครับโอเคเล่นงูคู่นะครับผมก็ดูการฟันก็จะเป็นทางด้านของปราณเพลิงนะครับผมปราณอัคคีอะไรทำนองนี้อุ้ยฟันเร็วนะคุณ ฟันเร็ว ดูตัว Q นะทุกคน เชดโด เอาเรื่องนะเนี่ยโอเคโอเคสุ่มต่อ <laughs> สุ่มต่อสุ่มเกลือรู้สึกว่าเลเวลนั้นไม่น่าขึ้นเลยนะขึ้นเปล่า เนี่ยมันไม่มีแต้มเลเวลขึ้นเลยสงสัยว่าเลเวลการขึ้นเลเวลน่าจะการแบบสุ่มตัวซ้ำนะเนี่ยเฮ้ยแต่มันก็ต้องยากดิวะถ้างั้นนะใช่ไหมโอเคทุกคนไปฮะ auto อีกหนึ่งทีนะครับผมดูฮะปึ้งมาเลยอุ้ยสีม่วง เป็นการเปิดที่สวยงามนี่ครับผมสีม่วงโอ้สีขาว โอเค ตอนนี้อย่าลืมว่าเราไม่มีทางด้านของลัคกี้เข้ามาช่วยแล้วนะครับทุกคนครับเราก็จะเกลือขึ้นแบบ 300% เลยนะ <laughs> สุ่มให้มันหมดตัวไปเลยปะโอเคยังไม่มาแล้วนะของในสกอตเลเวล6แล้วอุ้ยแต่ว่าผมว่าถ้าสุ่มเกลือไปเรื่อยอ่ะเกลือมันจะเลเวลเยอะแล้วก็ตีแรงกว่าไอ้เจ้าพวกที่มันเลเวลเยอะนะใช่มันแบบไอ้เจ้าพวกที่มันแบบ legendary นะทุกคน เฮ้ยครับมันโอเคสนิสื่อมายังนะมันยังเงียบอยู่นะตอนนี้ยังเงียบอยู่นะครับผม อากาศะนี่เขาต้องตี300มาบวกแล้วปะอากาศ 0.11% นะ เฮ้ยทุกคนสังเกตไหมเนี่ยมันจะมีสีม่วงเห็นไหมควันสีม่วงกับแบบควันสีทองนี่มาสีม่วงมาละนี่คือควันสีม่วงนี่สังเกตเราจะมีควันสีทองนะครับผมนี่ควันสีทองเห็นไหมเดี๋ยวดูเลยอันนี้คือเป็นรางบอกเหตุว่าถ้าเราสุ่ม auto ไปเรื่อยสีทองมาแน่นอนหนึ่งตัวนะครับผมรู้ได้ไงครับผมเดามั่วเอานะครับผมโอเค โอ้โหผมก็ว่าอยู่ว่าทำไมเอ้ยคนอื่นเขาใช้ตัวกากๆกันแล้วไปว่าอ๋อตัวกากแม่งเวลเยอะแล้วแม่งตีแรงไอ้บ้า <laughs> นะครับผม โอเคสีม่วงมานะครับผมถือว่า ยังโอเคอยู่นะ
2 hours later.
ผมเริ่มไม่โอเคแล้วว่ะ <laughs> เริ่มไม่โอเคแล้วว่ะคนดูเอาจริงม่วงมาแล้วโอเคทันจิโร่นะครับผมเฮ้ยม่วงมา2ตาติดว่ะโอเคโอเคสวยงามอารามแท้แต่ว่าทองไม่มานี่มันยังไงเราต้องเคลียร์แล้วนะทองไม่มาเนี่ย ปานหมูผมอะปานสัตว์ป่าผมอะไอตัวหมูผมแบบเวล10แล้วอะแม่งตีแรงแน่นอนเนี่ยผมคิดว่ามันตีแรงแน่นอนโอเคทุกคนครับตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่เฮ้ยมันจะหมดแล้วเฮ้ยไม่เอานะแม่คุณอย่าทำกันอย่างนี้เลย legend มาอีกหนึ่งตัวคือชื่นใจอีก3รอบสุดท้ายนะครับผมเนสโกะจะมาให้ครบเลเวล10หรือเปล่ามาดูกัน ทันจิโร่เลเวล10ไอ้เหี้ยโอเคหมดกันนะครับได้ตัวใหม่มาหรือเปล่าไม่ได้ว่ะนี่ตี300ตี400ไอ้เหี้ยโอ้ยสัตว์เอ้ยโหต้องใช้ตัวหมูแล้วว่ะอุ้ยแต่ว่ามีตัวพวกนี้อุ้ยเฮ้ยแต่ละตัวเขาเท่อะเอ้ยนี่ไงมีโอ้ผมว่าต้องไปกาชาใหม่ผมว่าต้องไปกาชาใหม่นะครับผมไม่รู้ว่าอยู่ไหนช่างแม่งนะผมฟาร์มต่อแล้วมาดู skill ตัวหมูกันนะคนดู2ดาบโอเค อุ้ยอุ้ยกูตีแรงจะจัดนะครับผมตีแรงจะจัดอ๋อฝั่งนู้นคือเลเวล20จะ unlock ให้เรา โอเคมาดู skill ทางด้านตัว Q นะทุกคนน่าจะเป็นการพุ่งปะ อ๋อแทง2ดาบวิแรง one shot เลยนะครับผมถือว่าโอเคละ มาเสียงเริ่มแหบตอนนี้บอสก็ยังเกิดอยู่นะเอ้ยบอสอ๋อมีเวลาในการเกิดอยู่โอเคโอเคก็คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคนดูสำหรับดาบพิฆาตอสูรในวันนี้ต้องขอลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่นะครับผมสำหรับกาชาเกลือนะครับผมสวัสดีครับ